ฮะ
ตมตอบรับมาแล้ว
บ่ บุญชวนบ้านนา
บุญชวนบ้านนาบ่พิมพ์จักเลยบ่
แม่ โอ้มันนุ่มปานนี้ตัวสิว่าเด้
ก็เฒ่าเลยแม่นบ่
ครับ ครับสวัสดีครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ในวันนี้ครับเป็นการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอกุดชุมครั้งที่ 10นะครับทับ2515วันจันทร์ที่3ตุลาคมครับในวันนี้ครับพอดีท่านวรวิทย์สมพงศ์ท่านนายอำเภอกุดชุมครับติดภารกิจราชการเร่งด่วนครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี้จึงมอบหมายให้กับผมนายดุสิตสุทธิประภาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองเป็นประธานในที่ประชุมในครั้งนี้ครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องขอ แสดงความยินดีนะครับราชสีห์ท่านใหม่นะครับที่เข้าสู่ดำรงตำแหน่งนะครับในราชสีห์ของอำเภอกุดชุมนะครับแล้วก็ต้อง แสดงความ ยินดีอีกท่านหนึ่งนะครับคือท่านหญิงชาติผ้าขาวนะครับท่าน กำนันตำบลดอนเปือยที่ครบวาระการดำรงตำแหน่งเกษียณ60 ปีในวันนี้นะครับก็ท่านก็จะได้ ออกจากราชสีห์แล้วนะครับก็จะไปเข้าในสู่ของ ในเรื่องของอนาคตข้างหน้าต่อไปนะครับ ก็ ในวันนี้นะครับก็ตามที่ทุกท่านนะครับได้ ปฏิญาณตนนะครับโดยท่านประธานชมรมนะครับซึ่งวันนี้เป็นวาระของเวรของ ตำบลกุดชุมนะครับก็ได้นำนะครับก็ให้ยึดถือนะครับปฏิบัตินะครับตามที่ ท่านได้กล่าวปฏิญาณตนแล้วก็ในเรื่องของอำนาจหน้าที่นะครับในเรื่องของการปฏิบัติของท่านนะครับ ครับ เรื่องแรกนะครับในช่วงนี้นะครับพอดีว่า มีท่านวันนี้นะครับก็เป็นวันที่รวมนะครับผู้มีจิตศรัทธาร่วมทอดถวายผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อสมทบทุนนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์พระใหญ่คู่บ้านเมืองกุดชุมนะครับที่ หน้า สำนักงานเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนา ซึ่งได้มีการก่อสร้างมาแล้วก็ประมาณสัก10 ปีนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ.
สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องมาประชุมประจำเดือนครับ
2555 ที่พวกเราทุกท่านที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการที่มีวาระดำรงตำแหน่งอยู่ในที่นี้ก็คงแล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ก็คงจะอยู่ในเหตุการณ์ช่วงนั้นที่ได้ดำเนินการก่อสร้างนะครับซึ่งเป็นพระ
ฟังไปนำกันนะครับเด้อ
คู่บ้านของอำเภอกุดชุมนะครับพอดีว่า มีการ มาเนิ่นนานนะครับ ก็เวลากว่า10 กว่าปีนะครับ ก็ทำให้พระใหญ่นะครับได้มีความชำรุดทรุดโทรมนะครับ แล้วก็ สีลอกต่างๆทำให้ไม่ สวยงามนะครับหมองไปนะครับ ก็เลยทางคณะสงฆ์นะครับ ร่วมกับทางอำเภอกุดชุมนะครับ จึงมีมติว่าจะได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ เพื่อให้กลับมาสวยงามดังเดิมจึงได้จัด ทำ ผ้าป่าสามัคคีนะครับ โดยขอรับบริจาคจากทุกส่วนราชการนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ แล้วก็ทางของกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาต่างๆ ซึ่งได้มาร่วมกันนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นในส่วนของร่วมทอดถวายผ้าป่านะครับ แต่ว่าไม่มีพิธีการทางศาสนานะครับ ก็คือมีจิตศรัทธาแล้วก็มาร่วมบริจาคที่ตั้งโต๊ะรับบริจาคที่ด้านหลังนะครับ ซึ่งวันนี้ในส่วนของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็
ผู้ใหญ่ประมวลเชิญค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหนองแกค่ะ เชิญค่ะ โรงเรียนบ้านหนองแกที่จะมอบให้กับเด็กหญิงจิราวัลย์สุธรรมมานะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนหนองแกค่ะ
ไอ้แม่น้องแก้วน่ะเอิ้นไปเอา ที่เมื่อเรามอง
แล้วก็ขอเชิญเด็กชายชลชีแสงสุขพร้อมคุณครูนะคะ โรงเรียนบ้านเกี้ยงเก่าค่ะ เชิญค่ะ เด็กหญิงรุ่งรัชดาระวัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านสร้างแต้นาประเสริฐค่ะพร้อมคุณครูค่ะ
ไก่ได้รอบมาเสือ
ตัวแทนท่านแพทย์สารวัตร โรงเรียนบ้านโนนประทายค่ะ เชิญค่ะ และตัวแทนของเด็กชายวัชรามาริวันผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหมีค่ะ โรงเรียนบ้านหนองหมีค่ะ ค่ะ ขอเชิญคุณครูที่มาร่วมถ่ายรูปด้วยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะที่ได้รับรถจักรยานในครั้งนี้ ซึ่งเป็นโครงการ 130 ปีกระทรวงมหาดไทยช่วยน้องไปโรงเรียนจังหวัดยโสธรนะคะ
ครับลำดับต่อไปก็จะขอเรียนเชิญครับท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ มอบสวัสดิการนะครับให้กับ ครอบครัวนะครับ ตลอดจน มอบสวัสดิการนะครับ เรื่องการเจ็บป่วยรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ นายสุวรรณพันเลิศครับผบสหมู่ 6ตำบลกำแมดนะครับ นาย เจียมทำเลดีนะครับ ผู้ช่วยหมู่ 14ตำบลกำแมดนะครับ แล้วก็ กรณี พ่อเสียชีวิตนะครับของผู้ช่วยวันชัยกันหาจันทร์ครับผู้ช่วยปกครองหมู่ที่ 14ตำบลโพนงามครับเรียนเชิญทั้ง 3 ท่านครับ รับมอบจาก ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ ท่านวันชัยกันหาจันทร์ครับ เจียมทำเลดี สุวรรณพันเลิศครับ
เวลานี้ช่วงนี้ ฐานะการงานการเงินของคนเศรษฐกิจของประเทศชาติของคนเนี่ย มันลำบาก แต่ จะอย่างไรก็ตามคนมีใจเนี่ย มีสลึงหนึ่งก็อยากจะเจียดไปครึ่งหนึ่ง มีบาทก็อยากจะเจียดไป50 ตังค์มี5 บาทก็อยากจะเจียดไป2 บาท3 บาทเพราะว่า มีความตั้งใจในการที่จะทำบุญ บุญกับคนไทยเนี่ยไม่หนีกันวันนี้มาเห็นน้ำใจท่านทั้งหลายตอนนี้ทราบว่ากำลังรวบรวม อยู่ก็ขอ อนุโมทนาในนามคณะสงฆ์ขออำนวยพร ให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระใหญ่ ทั้งพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนทั้งข้าราชการท่านหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนทุกท่าน ขอผลบุญที่เราทำเนี่ย ช่วยนำพาชะตาชีวิตของเราทั้งหลายให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งที่ดีที่รุ่งเรืองที่ก้าวหน้าขึ้นชื่อว่าทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายจะได้มาเบียดเบียนให้มีกำลังกายกำลังใจ อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขสำฤทธิผลในสิ่งอันพึงประสงค์ปรารถนาทุกประการทุกท่านเทอญ
โอ้ย มันเลยลงทุน
ว่าแต่เก่ามันบอกเลขเล่าเลย บอกระหว่างไหน
แสนกว่าบาท
โอ้โห
100,600 6,000 เท่าไหร่
บอก
แต่ว่ามี 6,000 มันแจ้งไว้ ที่มันหอกกูอยู่มันไปหลายหมองแล้ว เอิ้นแล้วเนี่ยหมด จะแจ้งไปจะบอก
ท่านกำนันแสงอาทิตย์ครับ อยู่ไหมครับ
อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ
ไปหาอยู่
หาซ่องอยู่
อ่ะ เดี๋ยวเชิญท่านพิทักษ์
หาเจ้านี่เลย คือว่าแม่นบ่
สามท่านนะครับ
บอกว่ามันถึงบอกว่าหน่อย
รับมอบเลยครับทั้งสามท่านนะครับ
บักเขียวๆ หน่อยก็มองนี่
ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านพ่อของท่านผู้ช่วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ก็ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทั้งสามท่านด้วยครับ ขอบพระคุณครับ ขอขอบคุณท่านกำนันพิทักษ์ครับ ครับ ก็นะครับ บทในส่วนของระเบียบวาระก่อนการประชุม
วันนี้ วันนี้
อ๋อ นะครับ ในส่วนนี้จะเข้าสู่ที่ท่านประธานแจ้งนะครับ ในส่วนของแนะนำข้าราชการนะครับ ส่วนนี้ก็จะอยู่ในวาระนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดุสิต พุทธิประภาครับ ท่านปลัดอาวุโส พร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการครับ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้ขึ้นสู่เวทีครับ เพื่อเข้าสู่วาระการประชุมประจำเดือนนะครับ ของหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ครั้งที่ 10/2565 นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
9 โมงกว่า 10 โมง 11 โมง